ลูกทวารวดี มีมารยาทงาม เจริญรอยตามวิถีพุทธ โรงเรียนศรีมโหสถ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสิบเจ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก โรงเรียนศรีมโหสถ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เดิมชื่อโรงเรียนโคกปีบวิทยาคม เปิดสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก อดีตโรงเรียนศรีมโหสถ อาศัยอาคารเรียนของโรงเรียนมัธยมวัดต้นโพ โรงเรียนมารีวิทยาศรีมโหสถ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก โรงเรียนศรีมโหสถได้ย้ายไปใช้อาคารเรียนของชุมชนวัดโคกปีบ ซึ่งเป็นโรงเรียนอนุบาลศรีมโหสถในปัจจุบัน ต่อมาคุณไพลินและคุณโกสุมยพานิชได้มอบที่ดินจำนวน ยี่สิบห้า ไร่ และคุณเกษตรโกสินทร์ได้มอบที่ดินจำนวน เจ็ด ไร่ สี่สิบแปด ตารางวา ในการก่อตั้งโรงเรียน ตราประจำโรงเรียน ยอดโพธิ์ที่มีใบกำลังผลิสามใบ หมายถึงการศึกษาที่มีการพัฒนาโดยไม่หยุดยั้ง ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม สีประจำโรงเรียนคือสีเลือดหมูดำ สีเลือดหมูหมายถึงความแข็งแกร่ง สีดำหมายถึงความซื่อสัตย์สุจริตทั้งต่อตนเองและผู้อื่น คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่กตัญญู รู้หน้าที่ กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม ปรัชญาโรงเรียน สิกขากาโม ภวัง โหติ ผู้ใฝ่การศึกษาเป็นผู้เจริญ ตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปีของโรงเรียนศรีมโหสถ ผู้บริหารทุกท่านล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่มีความสามารถ ซึ่งปัจจุบันผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน คือนายปรีชาช่างกลึง โดยมีนายนราพงษ์มาแสง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน การบริหารงานโรงเรียนแบ่งเป็น ห้า กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ มีนายอนุรักษ์ผู้เนตรเป็นหัวหน้ากลุ่มงาน กลุ่มบริหารงานงบประมาณ มีว่าที่ร้อยตรีหญิงรำไพพันธ์ชวีนิรมนเป็นหัวหน้ากลุ่มงาน กลุ่มบริหารงานบุคคล มีนางสาวรุจิราเพียรพิจิตรเป็นหัวหน้ากลุ่มงาน กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน มีนางสาวนารีรัตน์ยุทธวิธีเป็นหัวหน้ากลุ่มงาน กลุ่มบริหารงานทั่วไป มีนางสาวสรัญญากิ่นจันทร์เป็นหัวหน้ากลุ่มงาน โรงเรียนได้รับการสนับสนุนการบริหารงานจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นำโดยคุณเพิ่มศักดิ์ศรีแสดและคณะ โรงเรียนศรีมโหสถมีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยแปดสิบสี่ คน มีบุคลากรทั้งสิ้น สามสิบเก้า คน ประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวน สอง คน ข้าราชการครูจำนวน สามสิบสอง คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน และลูกจ้างประจำจำนวน สี่ คน ปัจจุบันโรงเรียนมีคณะครูที่มีความรู้ความสามารถตรงตามสาขาวิชา ทั้งยังพัฒนาตนเองอยู่เสมอ รวมสร้างผู้เรียนให้เป็นคนเก่งคนดีออกสู่สังคม สมดังวิสัยทัศน์ที่ว่า นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ยกระดับผลสัมฤทธิ์การจัดการเรียนการสอน และบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนศรีมโหสถของเราส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่าน ใฝ่เรียนรู้ ห้องสมุดมีหนังสือและเครื่องมือค้นคว้าที่หลากหลาย ทันสมัย นักเรียนสามารถเข้ามาใช้ได้ตามอัธยาศัย โรงเรียนศรีมโหสถส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาความรู้ด้านวิชาการ และยังส่งเสริมให้พัฒนาความสามารถและทักษะต่างๆอย่างเหมาะสมกับวัย ทั้งทักษะการงานอาชีพและกีฬา นอกจากนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้นอกสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเมืองโบราณทวารวดี บริเวณวัดสระมรกต คูเมือง วัดต้นโพที่มีต้นศรีมหาโพธิ์ และมีห้องสมุดชุมชนที่อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนอีกด้วย จากการดำเนินงานทั้งหมด โรงเรียนตระหนักและคำนึงถึงนักเรียนเป็นสำคัญ โดยให้การศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียน รวมทั้งมีการเชื่อมโยงธรรมชาติ แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยมีนายปรีชาช่างกลึง ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีมโหสถ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนร่วมกับคณะครูและบุคลากร มีผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ ดังเห็นได้จากรางวัลครูต้นแบบ ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก รางวัลครูดีศรีสพมปราจีนบุรีนครนายก รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด ระดับภาค และรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น จากการบริหารและผลการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ เจ็ดสิบ มีรางวัลที่ภาคภูมิใจ คือกิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ได้รางวัลที่ภาคภูมิใจ คือกิจกรรมการแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์ผสมระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ และการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง มัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับเหรียญทองชนะเลิศ นอกจากนี้ยังมีนักเรียนเข้าร่วมการประกวดเดี่ยวขลุ่ยเพียงอ ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รายการประกวดดนตรีไทยระดับนักเรียนภาคตะวันออก ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ สี่สิบสาม ณ มหาวิทยาลัยบูรพา จากวันนั้นจนถึงวันนี้ โรงเรียนได้ทำหน้าที่ตอบสนองนโยบายการศึกษาของรัฐอย่างเต็มภาคภูมิ สมกับที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนดีวิถีพุทธ โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนสุจริต และโรงเรียนดีประจำตำบล รวมทั้งยังได้รับการรับรองการประเมินภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วย จึงนับได้ว่าโรงเรียนศรีมโหสถเป็นเพชรเม็ดงามเม็ดหนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่ เป็นโรงเรียนที่ทันสมัย และพร้อมเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชนอีกด้วย โรงเรียนศรีมโหสถได้หล่อหลอมศิษย์มามากมายหลายรุ่น เด็กทุกคนต่างได้เรียนรู้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาสังคม จากอดีตจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนยังดำรงปณิธานในการสืบสานทรัพยากรบุคคลให้มีคุณค่า เพื่อประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติสืบไป ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ